สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวิธีซ่อม รอยบุบท่อลมของปั๊มลมครับ เผื่อ ท่านใด ท่อบุบแล้วหาซื้อท่อไม่ได้ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี เนี่ยครับ แท่งเหล็กที่มีขนาด โตเท่ากับรูในของท่อลมครับ ถ้าถ้าเหล็ก ที่หามาได้โตกว่านิดหน่อย โตกว่ากันนิดหนึ่งครับ ใช้ สว่านจับ ปลายเหล็กแล้วก็ปั่น แล้วเอา เอาตะไบ ไล่อะครับ ให้เล็กลงมานิดหนึ่งแล้วก็ ปั่นสว่านปั่นไว้กระดาษทรายลูบครับ พอขนาดพอดีแล้ว หรือว่าท่านได้ท่อได้เหล็กมาที่ขนาด พอดี จากนั้นก็ แต่ง แต่งปลายเหล็กให้ ให้มนนะครับ แบบในรูปนี้ครับ ให้ให้เรียวลงมานิดหนึ่งแล้วปลายมน ก็อันนี้ก็คือจะได้เหล็กไว้แล้วครับ จากนั้น ตรง ที่เราจะ มีรอยบุบอะครับ ถ้าท่ออยู่ เป็นช่วงงอหรือช่วงอะไรก็ดัดท่อให้ตรงแบบในรูปนี้ก่อนครับ จากนั้น เอากระดาษกาวพันหุ้ม ข้อนี้ครับ พันรอบเดียว แล้วก็เอา ตัวนี้สวมเข้าไปครับ แล้วก็พันกระดาษกาวต่อมาอีกทีทางด้านนี้ครับ กันตัว ตัวน็อตตัวนี้ถอยออกมา แบบนี้ครับ เพื่อกัน ตัวน็อตถอยออกมาแล้วมา จิกท่อเป็นรอยครับ จากนั้นก็ เอา เอาเหล็กตัวนี้ครับไปชุบ น้ำมันเครื่องหรือจะเอาน้ำมันเครื่องหยอดก็ได้ครับ เข้าไปในท่อ พอใส่เข้าไปก็เอา เอามือจับประมาณช่วงนี้ครับ อย่าอย่าจับตรงนี้ครับ ถ้าตรงนี้เดี๋ยวงอ จับประมาณช่วงนี้ครับ แล้วก็เอา ค้อนค่อยๆตีตีไล่เข้าไปครับ ตรง ถ้ามีรอยบุบอยู่รอยบุบก็จะพอท่อไปถึง ตัวแท่งเหล็กนี้ก็จะดันรอยบุบขึ้นมาครับ ส่วน พอรอยบุบขึ้นมาปุ๊บ ก็เอา แท่งไม้ตั้งอย่างนี้ครับ เอา เอาท่อวาง เอารอยบุบขึ้นนะครับ แล้วก็ ใช้ ใช้ไม้แท่งประมาณนี้ครับ หาดูตรงด้านที่เรียบอะครับ แล้ว แล้วก็ เคาะแต่งอะครับ คือ คือ ช่วงเคาะก็คือประมาณกลางๆไม้แท่งล่างเนี่ยครับ ถ้า อย่า ถ้าไล่มาเงี้ยโอกาสจะมีท่อบุบตรงนี้ได้ครับ ต้อง เคาะไล่ไล่ตรงรอยบุบ หมุนหมุนท่อแล้วก็เคาะครับ ถ้ามี รอยกว้างก็ขยับท่อตามมาให้ ให้ตรงที่เราเคาะอยู่ตรงกลางไม้นี่ตลอดนะครับ แล้วก็ ไม้ค่อยๆเคาะไล่ พอ พอเคาะไล่ ได้รอบเสร็จท่อจะกลมเกือบเรียบเลยครับ บางทีก็เรียบเลย ถ้าบุบไม่มาก จากนั้นก็ น็อตจะเริ่มหมุนหมุนขยับได้ก็เอา คีมจับหัวน็อตดึงออกอะครับ อันนี้คือซ่อมแล้วครับ ของเดิมตรงนี้เป็น เดี๋ยวจะมีงออีกสองทีอะครับ แล้วตรงนี้บุบบุบเยอะอะครับ อันนี้คือซ่อมแล้วครับ ก็เรียบขึ้นเยอะครับ ของเดิมทั้งบุบทั้งบี้อะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ